สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้จุ๊บกับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวนะจ้า มื้อนี้จุ๊บกับสิมีเมนูหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าวันนี้ก็จะมีเมนูทำ อะไรนะ น้ำพริกกบหรือว่า กบตะไคร้จ้ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดนะจ้ะกะโดนแล้วจ้ะเป็นหลายปีแล้วก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะจ้ะบ่ได้กินจักเทื่อจ้ะมีเทื่อนี้ก็คือว่าคิดอยากกินนะจ๊ะ ไปเห็นเขาขายกบก็เลยซื้อมาสองตัวจ้ะ กับบ่กี่บาทนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ก็คือย่างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะย่างเรียบร้อยแล้วก็ นี่จ้ะ กระฉีกมาเป็นขาเป็นขาเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่กล้าโซ่เป็นโตจ้ะย่านพี่น้องย่านเนาะจ้ะเนาะบางคนอาจจะย่านก็ได้บ่กล้ากินเนาะจุกก็เลยเฮ็ดเป็นซีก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 เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เครื่องเฮาก็สิมีหยังแหน่จ้ะก็สิพาพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะเครื่องของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็จะมี อันนี้กบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูนะคะ เป็นพริกขี้หนูหรือจะพริกอะไรก็ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ตะไคร้หั่นนะจ๊ะตะไคร้หั่น นี่ก็หัวหอมซอยแล้วก็ กระเทียมซอยนะจ๊ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาเครื่องเบิร์ดดีนะจ๊ะไปตำนะจ๊ะมาพี่น้องผู้ใดสนใจกับเขามาเบิ่งนำกันนะจ๊ะเนาะผู้ใดอยากกิน อยากเอาไปลองทำกินดูง่ายๆจ้ะอาหารง่ายๆสำหรับเมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆจากเครื่องก็บ่หลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะต้องตำนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่ไปเลยจ้ะก็แล้วแต่เนาะจ้ะอันนี้พริกขี้หนูก็ประมาณเกือบ20 เม็ด ตำก่อนนะจ๊ะก็บางคนก็จะตำใส่เกลือไปพร้อมนะคะ เพราะว่าเกลือทำให้มัน เกลือจุบกับย่างบะหลายจะประมาณ1ช้อนชานี่แหละ ตำใส่กับเกลือนะจ๊ะมันจะได้บ่แตกฟุ้งใส่หน้าใส่ตา ตำให้แหลกละเอียดนะคะ อันนี้ตำให้แหลกละเอียด แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาใส่ตะไคร้นะคะเพื่อนใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้นี่ก็ประมาณสัก2หัว ผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลายเพราะว่าตะไคร้ก็เป็น ยาเป็นอะไรอยู่แล้วเนาะ ก็ตำทุกอย่างให้แหลกละเอียดนะจ๊ะ แหลกละเอียดแล้วเราก็ต้องมาใส่กระเทียม ใส่ข่า เอ้ยกระเทียมแล้วก็ หัวหอม หัวหอมที่เราซอยไว้ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ กบตะไคร้ทำง่ายมาก ต้องเอากบไปย่างก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คันผู้ใดบ่มีเตาย่าง ขี้คร้านย่างในเตาก็เอาไปเข้าเตาอบจ้ะ อันนี้จุ๊บก็ย่างในเตาอบเลยจ้ะ บัดนี้เราก็สิใส่ผงชูรสลงไปเลยจ้ะ ผงชูรสนี่ก็กะเอาเลยจ้ะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บน้อย หลาย ประมาณอีกนิดนึง โพดโพโพด ผงชูรสนี่มักหลาย ใส่น้อยก็บ่แซ่บ คือจั่งว่า นี่จ้ะ แล้วก็เราก็จะมาตำนี้ด้วยนะคะ เป็นหอมแดง หอมขาวก็ใส่ลงไปก็แล้วแต่เจ้านะจ๊ะ ความชอบของบุคคลนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ไปเลย ตำทุกอย่างให้เข้ากัน เหลือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องใส่ก็คือกบ กบนี่ต้องไปสับก่อนนะคะ สับละเอียด เราไม่ใช่ใส่มาเป็นขาเก้งก้างอย่างนั้นนะคะเพื่อน แต่อันนี้ที่คือเอาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะ ที่ว่าเดี๋ยวจะหาว่าหลอกว่าแม่นตำกบเด้นี่ แต่ว่าตำอย่างอื่นเด้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสับกบเรียบร้อย อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจุ๊บก็สิมาพาพี่น้องมาสับอันนี้เลย โอ้ย นี่จ้ะ จากนั้นเราก็ไปตำนะคะ จะได้ละเอียดเพิ่ม นี่จ้ะ แล้วก็ค่อยๆสับไปอย่างนี้เนาะ แต่ระวังมือตัวเองนะคะเพื่อน อย่าไปพลาดหลงมือตัวเองเข้าก็แย่เลย นี่จ้ะ ก็ประมาณเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราก็สับไปเรื่อยๆนะคะ สับไปเรื่อยจนเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนเนาะ สับเรียบร้อยแล้วจ้ะ โตหนึ่งก็ได้ถ้วยใหญ่อยู่จ้ะ ถ้าใครมีมะขามอ่อนก็ใส่ได้นะคะ อะไรที่แบบเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะจ้ะ ก็ใส่ลงไปได้ หรือว่าจะเป็น มะม่วงอ่อน มะม่วงดิบ ก็ใส่ลงไปได้ เพราะว่ามันจะเป็นตัดเปรี้ยวจักหน่อย จุ๊บก็สิใส่บักนาวจ้ะ โอ้ย ลืมลอง พี่น้อง มันเสียงดัง ตำอย่างนี้ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ จนว่ามันละเอียดเนาะ เสร็จแล้วก็ ตอนนี้ก็ละเอียดแล้ว ก็สิบีบมะนาวลงไปนะจ๊ะ ประมาณครึ่งซีก ผู้ใดมักส้มก็ใส่ตามใจชอบนะจ๊ะ ช้อนใส่เนาะ หาช้อนบ่พ้อ อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ ก็สิหาถ้วยหาจานมาใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้แหละค่ะ ตำกบ ตำกบตะไคร้ อาหารง่ายๆ อีสานอีสานบ้านเฮา เพียงแต่เอากบไปย่างก่อน หรือว่าจะเป็นไก่ก็ตำได้นะคะเพื่อน ยิ่งถ้าไก่บ้านนะยิ่งอร่อยมากเลย นี่จ้ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ไปลองทำดูนะคะ